ฉีกใบตองขนาดสองนิ้วแล้วค่อยๆม้วนเป็นกลวยง่ายๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็เย็บด้วยแม็กเลยค่ะ เราจะทำทั้งหมดห้าอันนะคะ จากนั้นก็นำมาจับซ้อนกันห้าชั้นค่ะ ให้ลดหลั่นกันลงมาแบบนี้ ถ้าเรากลัวหลุดก็เย็บด้วยแม็กไว้ก่อนนะคะ เย็บแม็กแล้วเราวางไว้ก่อนนะคะ ฉีกใบตองอีกชิ้นหนึ่งค่ะ ฉีกให้กว้างประมาณสองนิ้ว แล้วเราจะนำมานุ่งด้วยผ้านุ่งนะคะ ทับซ้ายทับขวาแบบนี้ เย็บด้วยแม็กค่ะ ใช้กรรไกรตัดชายด้านล่างออก ได้เป็นเล็บมือนางแบบนี้ค่ะ ด้านบนเราจะตกแต่งด้วยดอกพุด ใช้กรรไกรตัดดอกพุดเสียบด้วยตะปูเข็ม แล้วนำไปเสียบที่ด้านบนของยอดกลวยแต่ละอันนะคะ ทำให้ครบห้าอันค่ะ จากนั้นเราก็นำไปตกแต่งพานหรือว่ากระทงได้เลยค่ะ